สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องณดามาตามพ่อเมียนพี่น้อง พ่อเมียนฝันพี่น้องฝันสองคืนติดพี่น้องฝันเห็นแม่ยิ่งมาบอกเลขพี่น้อง บอกเลข บอกบนพี่น้องคุณว่าบอกข้างบนพี่น้องออกไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่า เพิ่นเอาเลขตัวไหนมาให้พ่อเมียนไปเลยค่ะ
ฝรั่งก็สิไปว่านแห
เออ
ฝรั่งว่านแหเป็นอยู่บ่พ่อใหญ่หลานเขยเจ้าอะ
โอ้ยคือดี
ฮะ
เออ
คือฮอดสี่ฮอดจอมมาเพราะว่า
บอก
อา
ไปหลายเที่ยเด้
ว่าอีกแล้วเด้อบัดนี้
เรามาอยู่เฮิงเนาะเราก็เลยเป็นเบิดเรียนรู้วัฒนธรรมไทย
มาอยู่ประเทศไทยโดนจนว่านแหเป็นโอ้ยอยากไปถ่ายคลิปให้คนไทยเบิ่งแหน่เนาะหลานเขยฝรั่งว่านแหเป็นพ่อใหญ่ว่า
เออ เดี๋ยวฟังว่าบ้านเขาเฮ็ดจังซั่นว่าซั่น
อื
มีหนองน้ำมันกันเขาว่าซั่น
ม อืมหากินคือบ้านเฮานี่แม่นบ่ เออ สุดยอดอีหลีเนาะมาอยู่โดนจนหา ว่านแหเป็น หากินคือบ้านเฮานี่เนาะ
อืม
บ่ได้ กินอาหารฝรั่งเด้อกินอาหารไทยๆบ้านๆเนาะ
เออ เป็นข้าวเหนียว
งวดนี้บ่ทันได้สัมภาษณ์พ่อเหมียนจ้าคลิปพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝันจนว่าเลขใกล้สิออกแล้วได้ยินข่าวว่าพ่อใหญ่ฝันแล่นลอยมาเลย
เออ เออ
ฝันดีบ่ค่ะพ่อใหญ่
ฝันดีอยู่
พ่อเหมียนเลาว่าฝันดีฝันจั่งใดฝันเป็นโตบ่ คือได้ยินข่าวว่าฝันว่าผู้หญิงมาหาอีกแล้ว
เออ
ผู้หญิงผู้เก่าบ่
จักผู้เก่าผู้ใหม่มาสองเที่ย
จ้า
มันบ่เป็นตัวเลขแต่ว่ามีแต่เดียว
จ้า คือได้ยินว่าเพิ่นเขียนใส่กระดาษวางคือเก่าบ่
โอ้ เออกระดาษนั้นผม นั่น ผมหาก่อน
จ้า
เออที่เออบ้าน เลขมี54 56
54
54 56นี่ล่ะ
54กับ56
เออ บนแบบเนี้ย
บอกบนพร้อม
เออ บ่ได้กลับ
5 54กับ56บนไม่ต้องกลับ
เออแล้ว
เอาคือบอกคักแท้
แต่จะกลับเอาเด้อ
54กับ 56อ๋อมันมาจั่งซั้น
มันมาจั่งซั่นนะ เออ
54กับ56บน
ผู้หญิงคือเก่าน่ะฝันสองคืนพุ่นเด้อ
ฝันคือเก่าผู้หญิงคือเก่า
เออคืนมันก็ฝันอีกก็ฝันอีกนะฝันอีกอย่างนะ
คืนถัดมาฝันว่าจั่งใด
ฝันคือเก่าเนี่ยฝันนั่นคือเก่ามา เขามาหันนะ
จ้า
เช้าไม่ใช่เลย
มาได้ก็มันเข้ามานะเสียเทียมา
ฝรั่งน้อย
มายามใดก็มาอยู่หน้าบ้านบ่ค่ะ
อยู่ประตู เออ
เพิ่นมารอบนี้เพิ่นว่าจั่งใด
ว่ามีเลขมานำนั่นล่ะ
อ๋อ
4 5 4 5 6
อ๋อมีเลขมาให้54กับ56มีสองคู่เท่านี้แม่นบ่ค่ะ
นี่เท่านี้ล่ะ
บ่มีเลขสามตัวแม่นบ่
บ่มีสามตัว แล้วแต่สิหาเอา
พ่อใหญ่ว่าคันอยากได้สามตัวแล้วแต่สิหาเอาพ่อใหญ่ว่า54กับ56นี่เป็นบนแม่นบ่ค่ะ
เออ แม่น
แต่ว่าซื้อก็ต้องพิจารณาเป็นบนล่างอะเนาะแต่ว่าพ่อใหญ่เลาว่ามักบน
นั่นล่ะ
ตรงๆไม่ต้องบ่ต้องกลับเลยบ่พ่อใหญ่
เออ คือหาออก50แต่ยังหันว่าลางกับลางแล้วนะ
อืม
ก็ได้กลับไหม
อืม
ไอ้ทีเนี้ยในยม
จ้า
ลังเทียมก็กลับไปดอกว่าลังเทีย
จ้า
เอากลับไปกลับบนล่างเนาะ
ลังเทียออกลางออกคน
เนาะไม่เลขสองคู่เนาะ
แต่หนัก หนักตรง
มีเท่านั้นล่ะ
อืม
พันมันเอาไว้เรียกมันล่ะ
เพิ่นว่าใบเลขมามี54กับ56พ่อใหญ่ว่าเน้นบนนะคะ แต่ว่านนทิยาได้เขียนให้ว่าไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เลขบ่หลายคู่นะคะ สองคู่นะคะ54กับ56นะคะ
เออ
พอเมียนว่าฝันสองคืนฝันหน่อยๆผู้หญิงผู้เก่าเอาเลขมาให้54กับ56
เออ
เพิ่นเน้นบนแม่นบ่พ่อใหญ่
บนนั่นล่ะ
พ่อใหญ่ได้สลากกินแบ่งจักใบแล้วได้ซื้อไว้ไป
ว่าได้ซื้อเจ้าไป
บอกตะลูกตะหลานซื้อแม่นบ่ค่ะพ่อใหญ่บ่ซื้อ
พระ ใกล้มือจังซื้อลังเทียก็บ่ได้ซื้อมันค้าไปยาก
จ้า ไปยากมายาก
คนป่วยเนาะ
จ้า เดี๋ยวนี้ดีขึ้นไป
ว่า
ขาเศร้าบวมแล้วบ่
ใครเนี่ยจะ ใครเนี่ยน้อยแล้วโดน
คือหน้าตามีสีมีสันอยู่บ่บวมแล้วว่างหนึ่งหันขาดำเขาดำเขาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ ว่า
อันนี้บ่ดำแล้ว
เจ้าหมอ
กินข้าวเที่ยงไป
กันกิน
เขาเจ้าเฮ็ดหยังให้กินย่างปลาบ่
โอ้มันปลานี่นำขนาด
กินปลาดีแล้วกินปลากินผัก
ปลาตัวนี้ของ ปลา
กินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า แล้วแต่
ถ้าไปฉีดยาบำรุงมานี่บ่เมื่อยเลยแม่นบ่
บัวบ่มี
ดีขึ้นแล้วนะคะ
ไอ้แนวว่าเดี๋ยวนี้เงินไป ว่า
เอาเงินมาแต่ไสเงินไป
มันไปได้แล้ว
โอ้ตี FC ฝากมาแต่พุ่นบ่ทันเบิดอยู่
มันเบิดนะ
เพิ่นฝากมาสองรอบ
เทียละ200เทียละ
อ๋อฝากมาสองรอบได้4,000กว่าพอได้ค่ารถค่าน้ำมันไปหาหมอเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นั่นละ ผ่านมันรถ
ขอบคุณค่ะ
ไปสาข้ามต้นถึง
เพิ่นว่าดีมากๆนะคะขอบคุณ
เสียพันกว่านั้น
FC ที่ฝากเงินมาให้ค่าน้ำมันพ่อใหญ่ไปหาหมอสองรอบสามรอบ
ในใจบุญหลายๆผู้เอาเงินมาให้
นะคะเพิ่นอวยพรให้
มาซอยไหม
FC บางท่านบางคนเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศที่เพิ่นโชคดีกับคุณตาเมียนตั้งแต่งวด50เพิ่นก็บ่ลืมนะคะเพิ่นก็เว้าอยู่ตลอดว่าค่าน้ำมันไปหาหมอมีแต่เงิน FC นะคะโชคดีตั้งแต่งวด
ไปอันนี้ละ
50งวดนี้ให้ FC โชคดีนำเด้อจะได้ฝากมาให้ค่าน้ำมันรถอีกเวลาไปหาหมอนะคะ
ว่า ว่า
สรุปนะคะแนวทางของคุณตาเมียน
มันจะมีนักซอยเหลียเท่านั้น
มันมีคลิปเดียวม้วนเดียวนะคะเพิ่นฝันว่าผู้หญิงผู้เก่ามาให้54กับ56พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าเน้นบนนนทิยาก็เลยเขียนว่าไปกลับบนล่างเพราะว่าเลขมันมีแค่สองคู่มีซ้ำนี่แมันบ่ค่ะตา
มันมีเนี่ยซอยเหลียบ่ไหวหรอก นี่เท่านี้ล่ะ
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะตาบอกว่าเลขมีแค่สองคู่ FC อยากได้3ตัวก็จับเอาพิจารณาเอาเองนะคะเพิ่นให้แค่ซ้ำนี่นะคะ ก็บ่มีผู้ใดว่าเลขจะออกตัวใดบ่มีผู้ใดรู้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
ออกแล้วจังรู้เนาะ นะคะ ตั้งแต่บ่สบายมาบ่ได้ไปหาปู่ขาวจักเที่ยแม่นบ่
บ่ได้ไปเฮ็ดเกี่ยวไปบ่ได้
ไปบ่ได้เนาะปกติพ่อใหญ่สิไปกวาดไปทำความสะอาดอยู่ตรง
ตัวที่เที่ยวไปขอหันน่ะได้อีเดียวนี่ไหม บ้าว่าซั่นดอก
ไหว้ปู่ขาวตรง อยู่ใน
ไปจกไปก็พอจะซื้อ
ภูมิดอนปู่ตานะคะวันนี้พ่อใหญ่ไปบ่ได้นะคะ อากาศร้อนกลางคืนนี่ก็ร้อนเนาะบ่เป็นตาอยู่เนาะ
ฮ้อนเปิดพัดลมนี่ครับ
เขาบ่ได้ติดแอร์ให้เนาะ
เปิดพัดลมกับฮ้อนไหมจ้ะ
แอร์ ร้อน หน้าหนาวก็หนาวคักหน้าร้อนก็ร้อนคัก
ยังว่า
อ้าวให้ FC โชคดีนำเด้อจะได้
ยังว่าได้บุญหลายๆ
ค่า
พวกเงินมาให้ก็ได้บุญหลายๆติดต่อมาก็ได้
กับข้าวค่าน้ำค่าไฟเพิ่ นฝากมา
มาซอยเหลือ
ตาก็ประหยัดไว้พอได้เติมน้ำมันไปหาหมอนะคะ
พอได้ฉีดยา
ฉีดยาแต่ละรอบเท่าละเท่าใดบุ
จะละ200 300นี่ล่ะคำใหญ่มันก็ไป
ส่วนมากเพิ่นฉีดยาบำรุงให้แม่นบ่
ยาแก้ปวดกับยาบำรุง มันปวดหัวเข่าน่ะ
ปวดหัวเข่า
กับน้ำมือน้ำมือ
ปวดยามใดนี่ขาตึงย่างบ่ได้แม่นบ่
ลักจักแล้วเขาได้จมเป็นรถเนี่ย เขาว่าลุกมาต่อยไว้แล้วเนาะ
อ๋อลุงมาตอย
แม่
นะคะ FC พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเลขมันมีแค่2คู่54กับ56นะคะ54ออกแล้วเหลือ56เด้อพี่น้องออกบ่ทันได้ออกนะคะแต่ว่าตัวเก่าก็สามารถออกได้เด้อเนาะ
บ่มีความ นั่นล่ะ
แม่นจ้ะ
นะคะ FC พิจารณาเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของคุณตาเหมียนนะคะ
จังว่า ได้บุญหลายๆมาซอยคนป่วยก็ได้
ต่อหายใจเนาะจ้ะต่อลมหายใจต่อไป
จังว่า
5 บาท 10 บาทก็เป็นเงินพี่น้องเอ้ย บ่ได้ค่าน้ำค่าไฟ
ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าเฮาบ่มีอันนี้เนาะเฮาบ่มีรายได้เนาะ
บ่มีรายได้บ่จ้ะ